สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์กันค่ะ วันนี้น้องต้าวหยองมีคิวถ่ายละครนะคะต่อด้วยงานวันเกิดของคุณพ่อ
เขาบอกว่าถ้าเรามาโรงแรมที่ราคาที่แพงเนี่ยน้องๆเรามาดูกันครับ
โพสต์จาก Facebook ต้าวหยองนะคะ สุขสันต์วันเกิดครับคุณพ่อขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆ
ทุ่มทิ้ง
พ่อคือซุปเปอร์ฮีโร่ของผม พ่อคือคนอยู่กับผมในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พ่อคอยบอกคอยเตือนผมทุกอย่าง พ่อคือทุกอย่างของผม จริงๆครับ รักคุณพ่อนะครับ คุณพ่อซุปเปอร์ฮีโร่ของผม ก็เป็นคำอวยพรวันเกิดนะคะ จากน้องต้าวหยองอวยพรให้กับคุณพ่อนะคะ พ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำนะคะ เป็นคำอวยพรที่อ่านแล้วนะคะ ก็ปลื้มแทนคุณพ่อเอ๊ะมากๆนะคะ ที่ลูกชายสุดหล่อสุดน่ารักนะคะ ยกให้คุณพ่อเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ประจำใจน่ารักมากๆค่ะ และปีนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันว่าน้องต้าวหยองนะคะ จะให้ของขวัญวันเกิดอะไรพ่อเอ๊ะนะคะ และทางช่องกระแส สตอรี่ก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพ่อเอ๊ะนะคะ Happy Birthday ค่ะคุณพ่อเอ๊ะ ขอให้พ่อเอ๊ะมีความสุขสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆระเบียบวาทะศิลป์ไปนานๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ต้าวหยองไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ